สวัสดีค่ะ Vogue Thailand อยู่กับคิมเบอร์ลี่นะคะ กับ สิบ คำถามกับคิมเบอร์ลี่ค่ะ ชอบคิมมี่ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเรียกตั้งแต่เด็กๆค่ะ Favorite person พี่หมากค่ะ พี่ต้นนะคะ <laughs> คุยเรื่องทางค่ะ Dare to Lead ของ Brené Brown ค่ะ คือเขาอะจะเป็นเจ้าแม่ที่เขาเคยไปออกรายการ TED มาก่อนนะคะ แล้วก็คนดูเขาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็เป็นแบบ inspiration ให้คนเนี่ยหยิบยื่นความแบบความอ่อนแอของตัวเองออกมาใช้เป็นพลังอะค่ะ กระเป๋าค่ะ ก็น่าจะเป็นตอนที่ได้มาเป็นนักแสดงเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่ได้รับบทละครเรื่องแรกเลยค่ะ คิดว่านั่นคือประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตค่ะ แล้วก็มันก็พลิกชีวิตเราไปเลยค่ะ กลัวจิ้งจกกับผีเสื้อค่ะ เพราะว่าแบบตอนเด็กๆมีเพื่อนแบบแกล้งอะไรเงี้ยค่ะ เอาแบบผีเสื้อตัวเป็นๆมายัดใส่มืออะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็เลยแบบเกลียดไปเลย แล้วก็ผีเสื้อเป็นอะไรก็ไม่รู้กับเรา คือเหมือนมีเรดาร์สามารถที่จะแบบรู้ได้ว่าเราอ่ะจะเดินไปทางไหน มันก็จะบินตามเราไปทางนั้นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะอยู่กันกี่คนก็ตาม มันก็ต้องบินตามเราทุกครั้งค่ะ จิ้งจกนี่ไม่ชอบเพราะว่าตกใส่บ่อย เข้าห้องน้ำค่ะ มีที่น่าอายที่สุดดีกว่าค่ะ ก็คือแบบไปดูหนังอะค่ะ แล้วก็ออกมาเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ แล้วคือเป็นหนังโปรด ก็คือต้องแบบไม่มิสสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยวิ่งออกมาจากโรงหนังอะค่ะ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ พอสิ้นสุดพรมอะค่ะ เราสะดุด ภาพมันคือ slow motion คือเราวิ่งเร็วเร็วมาก แล้วมันก็สะดุดปึ้ง แล้วเราก็แบบ คือมันจะล้มอะแล้วมันก็วิ่งต่ออีกไกลมากเลยแบบ พัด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 อย่างเงี้ย คือแบบเหมือนว่ายน้ำอยู่กลางอากาศอะแล้วคิมเห็นสายตาทุกคนคือมองเราอะแล้วหัวเราะเราอะเราก็เลยแบบขำกากเลยทั้งๆที่อยู่คนเดียวคือตลกตัวเองมากเลยอะแล้วก็เดินออกมาจากห้องน้ำก็ยังบอกว่าพี่อย่าไปบอกใครนะ <laughs> อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าอายมากค่ะคิมว่าคือความสำคัญของ detail ความสวยงามค่ะ ที่มีความคลาสสิก แล้วก็มีความ feminine แล้วก็มีความแบบ timelessness ค่ะ อันนั้นนะคือสามสิ่งที่แบบคิมว่าตอบโจทย์มากเลยค่ะ ก็ฝากปก Vogue สำหรับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่คิมขึ้นปกค่ะกับ Cartier ค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด subscribe ที่ Channel Vogue Thailand ค่ะ